วันนี้ได้เนื้อโคขุนมา ไปเห็นไปเห็นเนื้อมันราคาถูกอะ ก็เลยซื้อมา แต่ว่า พอมาดูว่า เป็นเศษเนื้อโคขุนครับ ตอนแรกว่าจะไม่อัดคลิปแล้วก็ เสียดายเวลาก็เลยอัดคลิปดีกว่า เผื่อใช้ได้ เผื่อมีคนชอบ ตอนนี้ก็จะคั่วเอา เอาน้ำ ในเนื้อวัวออกมานะครับ เคยมีเพื่อนบอกว่า เนื้อโคขุนนี่มันเลี้ยงมันเลี้ยงมาจาก ใบอ้อย โหเหม็นเหม็นคาวมาก อื้อหือ มันใช้ใบอ้อย ขุนโค ให้อ้วน เพราะฉะนั้น หมายความว่าเนื้อโคขุนน่าจะไขมันเยอะ โอเค ผมจะใส่น้ำพริกนะครับผม พริกทั้งหมดเจ็ดเม็ด อืมกะเพราอยู่นี่ปิดไว้ก่อน แล้วก็ ทีนี้ปิดฝา เพิ่มไฟ รอ เติมเกลือลงไปนะครับนิดน้อย ไม่เยอะ อืมกลิ่นเริ่มหอมเลย แล้วก็น้ำปลาร้า แล้วก็ลดไฟลงน้อย โอ้โหเป็นมันเยิ้มเลยครับ ถ้าเห็นนะ นี่ มันเยิ้มเลย เนื้อโคขุน คุย ผัดกะเพรา น่าจะอร่อยถ้าทำผัดกะเพรา ปิดฝาให้น้ำปลาร้าสุกเนาะ สักนาทีสองนาทีครับ โอเคถึงเวลา ใส่ใบกะเพราแล้วนะครับ ก็จะเอาใบกะเพราใส่เลยนะครับ จะปิดไฟไปครับ ใส่ใบกะเพรา อืมหอมมาก โอ้น้ำมันเยิ้มเลย อย่างกับ ต้มโคล้ง อืม โอเคปิดไว้ อ่าอีกสักสิบนาทีเรามา ตักใส่จานกันนะครับ ครับกับข้าวพร้อมแล้วนะครับ อ่าสีมันจะดำไปนะ ใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้าเข้าไปมันสีเปลี่ยนเลย ตอนแรกเป็นน้ำใสๆอะตอนนี้สีเปลี่ยน แต่ว่า รสชาตินี้เข้มข้นมาก มันนี่เยิ้มเลย อืม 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 เนื้อโคขุนนะครับ <coughs> แต่ว่าเป็นซื้อมาเป็นเศษเนื้อ ก็เลยติดมันเยอะ อืม อร่อยมาก อืม <coughs> เอ๊ะอย่างนี้ต่อไปซื้อเนื้อที่มันติดเอ็นติดมันดีกว่านะ ปกติซื้อเป็นเนื้อ เนื้อล้วนๆอะเนื้อลาบมา อืม ถ้าเป็นเนื้อติดมันเนี่ยมันจะ มันจะนี่เนี่ย อร่อยนะ อืม โอ้เผ็ด โอ้หมดแล้วอิ่มแล้ว วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ อ้อมีเรื่อง มีเรื่องจะเล่าสู่กันฟังเรื่องแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ เมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะ ผมลืมเติมน้ำกลั่น น้ำกลั่นลดลงไปประมาณ ครึ่งแบตเตอรี่อะทำให้ ไฟหมด แบตเตอรี่ไม่เก็บ แต่ว่าบังเอิญเจอ <coughs> เจอพี่แท็กซี่นะ ก็เลยเรียกเขา ช่วยให้ พ่วงแบตเตอรี่สตาร์ทรถได้ ก็ บังเอิญอีกอีกนั่นแหละ ปกติปกตินะ ถ้าแบตเตอรี่ไฟหมดนะ ผมจะเติมน้ำกลั่นตอนที่รถยังไม่สตาร์ทนะ จะเติมน้ำกลั่น เต็มแล้วก็ค่อยมาพ่วงแบตเตอรี่สตาร์ท แต่วันนี้สตาร์ทเรียบร้อยแล้ว ขับไป ไปเอาน้ำกลั่น มันอยู่อีกคันหนึ่งก็เลยไปเอา ไปเอาน้ำกลั่นแล้วก็เติม เปิดยัง ไม่ได้ดับเครื่องนะ ก็คือสตาร์ทเครื่อง ทิ้งค้างเอาไว้แล้วก็ เปิดแล้วก็ระวังระวัง ระวังน้ำ น้ำกรดมันกระเด็น ระหว่างนั้นเราก็เติมเติมไปเติมไปทีละช่อง เต็มแล้วก็ปิดฝา แล้วก็เติมทีละช่องจนเต็ม ก็คิดว่าโอ้ เดี๋ยวขับรถไป ตอนเย็นก็ค่อยไปจอด ค่อยไปจอดแล้วก็เปลี่ยน แบตดีกว่า เพราะว่าปกติ แบตมันจะเสื่อม ไม่เก็บไฟ แต่พอครั้งนี้ แบตไม่เป็นอะไรเลย เหมือนปกติกลับมาใช้ได้เป็นปกตินะครับ เพื่อ เพื่อเพื่อนๆมี เหตุการณ์แบบนี้ลองลอง ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ แบตอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเหมือนผมก็ได้ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังนะครับ หวังว่าจะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณมากครับ